น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ถูกพูดถึงในวงกว้างเป็นอย่างมากเมื่อวานนี้นะครับเหตุการณ์ขณะที่น้ำป่าไหลหลากผ่านหมู่บ้านหินลาดในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายช่วงเช้าของเมื่อวานนี้มีรายงานว่าในพื้นที่มีทั้งดินถล่ม บ้านเรือนประชาชนไม่มีไฟฟ้าใช้สัญญาณมือถืออินเทอร์เน็ตที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ก็ล่มหมดแล้วครับชาวบ้าน3คนเดินเท้าออกมาจากหมู่บ้านเพื่อไปหาสัญญาณแล้วก็ระบุด้วยนะครับว่าสิ่งที่ต้องการเร่งด่วนเมื่อวานนี้ก็คือเทียนไขเครื่องปั่นไฟอาหารแล้วก็น้ำดื่มครับ จุดนี้คือชุมชนที่อยู่บนเทือกเขาผีปันน้ำต้นกำเนิดของลำน้ำลาวครับน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็จะไหลผ่านอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวแล้วก็ลงสู่ลำน้ำกกที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับแล้วก็มีรายงานว่าจุดนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พยายามเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็อพยพคนมาอยู่ในจุดปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนอีกจุดที่อยู่บนภูเขาเหมือนกันแล้วก็เจอน้ำป่าอย่างหนักก็คือที่บ้านสามกุลาในอำเภอเวียงป่าเป้าครับไปดูคลิปกันหน่อยครับ
น้องนี่ครับบ้าน รีสอร์ทสามกุลาถูกน้ำทับผ่านไปแล้วตอนนี้ เหลือแต่ซากแล้วครับนะ ดูแล้วครับดูครับคลองบ้าน สามกุลาตอนนี้บ้านหนึ่งหลังถูกน้ำท่วมไปแล้วครับ แล้วบ้านใกล้ๆเคียงนี้ก็เริ่มจะไปแล้วครับนี่ครับ อันนี้ครับตอนนี้ก็เอียงแล้วครับเอียงแล้วครับ จะไปแล้วครับช่วย ดูหน่อยครับ พี่น้องนี่ครับ
บ้านสามกุลาในอำเภอเวียงป่าเป้าครับก็ยังเป็นจุดที่อยู่บนดอยสูงเหมือนกันนะครับคลิปนี้ชาวบ้านโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ขอความช่วยเหลือนะครับหลังจากน้ำป่าซัดบ้านของหลานคนถ่ายคลิปหายไปทั้งหลังแล้วนะครับหลังนี้ส่วนบ้านของพี่สาวและบ้านของตนเองก็เจอดินถล่มเหมือนกันน้ำจากภูเขาสูงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตามชุมชนเหล่านี้หลากลงไปสู่พื้นที่การเกษตรบริเวณเชิงเขาได้รับผลกระทบอย่างหนักด้วยนะครับ และหลังจากที่น้ำป่าผ่านไปก็ทิ้งความเสียหายเอาไว้อย่างหนักทีเดียวถนนไฟฟ้าสาธารณูปโภคชาวบ้านต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ
ตอนนี้ ในเขตชุมชนบ้านสามกุลานะครับอันนี้คือเขตถนนนะครับไม่ใช่ คลองหรือว่าชลประทานนะครับอันนี้คือถนนนะครับ ดูครับถนนชนบท ทางหลวงชนบทนะครับสามกุลาครับสามกุลา พี่น้องดูนะครับได้รับความเสียหาย ทั้งไฟฟ้า ทั้งถนน น้ำดื่มน้ำใช้ก็ไม่สามารถที่จะมีครับตอนนี้ขอหน่วยงานที่ ช่วยดูแล ขอเข้ามาด้วยนะครับ
ครับจากพื้นที่ภูเขาสูงก็มาดูพื้นที่เชิงเขากันหน่อยอย่างคลิปเนี้ย Facebook ที่ใช้ชื่อว่าบนดอยซอย1ครับได้ถ่ายไว้บริเวณบ้านหัวฝายพัฒนาตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ โดยในคลิปคนถ่ายระบุว่าพื้นที่ลุ่มให้เตรียมรับน้ำให้ดีบ่อน้ำในสวนยางแตกครับน้ำกำลังลงไปสู่พื้นที่การเกษตรและตามเขื่อนให้เตรียมรับน้ำกันด้วยครับ
บ่อสวนยางแตกโอ้ ตาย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  เตรียมห้ามน้ำคนดีเด้อต้องลุมเด้อ บ่อสวนยางแตกดู ลงไปหาสวนหาเคียนบ่ดู ตัวหน้ามันอย่างมันนัก
โอ้โหและจุดนี้ครับโอ้กระแสน้ำไหลเชี่ยวมากคุณผู้ชมผ่านพื้นที่ไร่ข้าวโพดครับลงไปสู่จุดที่มีระดับต่ำกว่าและน้ำยังได้กัดเซาะคันดินลึกไปอีกหลายเมตรด้วยกันครับ ส่วนที่อ่างเก็บน้ำและเขื่อนที่คนในคลิปเมื่อสักครู่บอกว่าน้ำจะหลากลงไปเมื่อวานนี้หลายแห่งพบว่ามีน้ำล้นสปินเวย์แล้วนะครับอย่างในคลิปนี้นะครับก็คืออ่างเก็บน้ำแม่ฉางข้าวในตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งน้ำที่ระบายออกมาจะไหลไปตามคลองฉางข้าวผ่านพื้นที่การเกษตรเข้าสู่ตัวตำบลป่างิ้ว และเช่นเดียวกับที่เขื่อนดอยงูในตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าก็พบว่า น้ำตอนนี้ก็ล้นสปินเวย์แล้วเหมือนกันครับ ซึ่งนี่คือคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้เมื่อวานนี้จะเห็นว่าน้ำล้นสปินเวย์จนเหมือนกับม่านน้ำตกขนาดใหญ่กันเลยฮะ
ให้คุณผู้ชมดูสถานการณ์ในภาพรวมของเชียงรายนะครับตอนนี้ถ้าดูสถานการณ์ที่เชียงราย จุดที่เจอสถานการณ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมี2จุดหลักๆที่เรารายงานกันมานะครับก็คือที่อำเภอแม่สายแล้วก็ที่ตัวเมืองเชียงรายนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้นะครับซึ่งทั้ง2จุดนี้อยู่ระหว่างการฟื้นฟูนะครับก็คือที่แม่สายแล้วก็เมืองเชียงรายถือว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากอยู่พอสมควรเจอทั้งเรื่องของฝุ่นเจอทั้งโคลนที่ทับถมค่อนข้างสูงนะครับอาจจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูอีกสักระยะนะครับส่วนที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงซึ่งติดกับอำเภอแม่สายนะครับก็ถือว่ามีสถานการณ์เช่นเดียวกันมีรายงานว่ามีดินสไลด์มีตอม่อสะพานทรุดตัวนะครับแล้วก็มีเส้นทางสัญจรที่ผ่านไม่ได้อย่างน้อยนะตอนนี้ก็เท่าที่ได้รับรายงานมามี5เส้นทางด้วยกันนะครับสำหรับที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงแต่สถานการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อวานนี้กลับพบว่าที่อำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งเป็นพื้นที่อำเภอตอนล่างของจังหวัดเชียงรายดูจะ หนักมากทีเดียวนะครับเพราะว่าเจอกับสถานการณ์น้ำป่าที่หลากลงมาจากภูเขาที่ขนาบอยู่ทั้งสองด้านมีฝนตกลงมาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็ไหลเข้าท่วมชุมชนในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้านะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปตามคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยไล่มาตั้งแต่ชุมชนที่อยู่บนภูเขาลงมาจนถึงชุมชนที่อยู่พื้นที่ลุ่มนะครับคุณผู้ชมดังนั้นพอ มีสถานการณ์ที่จุดนี้นี่จะเป็นจุดใหม่ที่จะต้องจับตากันในวันนี้ด้วยเพราะว่าน้ำยังไม่ลงเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเวียงป่าเป้าถือว่ามีลำน้ำแม่ลาวครับจะไหลขึ้นเหนือนะครับไปลงที่ลำน้ำกกที่ตัวเมืองเชียงรายด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีเส้นทางถนนสาย 118 ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมระหว่างจังหวัดเชียงรายกับจังหวัดเชียงใหม่ผ่านที่อำเภอเวียงป่าเป้าอีกด้วยเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเส้นทางหลักแต่พอฝนตกลงมาหนักแบบนี้แล้วคนก็ต้องหันไปใช้เส้นทางในการเลี่ยงเพราะว่าสาย 118 เนี่ยเมื่อวานนี้ใช้ไม่ได้หลายจุดเลยนะครับแต่การไปใช้ทางเลี่ยงเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไปดูคลิปนี้ครับ นี่คือเส้นทางเลี่ยงครับ
ค่ะ
จากปกติเนี่ยเป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยนะครับบางช่วง4เลนด้วยนี่คือเส้นทางเลี่ยงถ้าจะเดินทางจากเชียงรายไปเชียงใหม่ช่วงที่ผ่านเวียงป่าเป้านี่คือสภาพการจราจรที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเริ่มตั้งแต่บ้านหนองยาวไปจนถึงบ้านสันมะเค็ดตำบลแม่เจดีในอำเภอเวียงป่าเป้าเมื่อวานนี้เส้นทางหลากหลายจุดผ่านไม่ได้นะครับเส้นทางที่ผ่านได้ก็คือต้องผ่านทางคันคลองชลประทานเลี้ยวเข้าป่าเหมือดจากนั้นก็ขึ้นคันคลองชลประทานอีกครั้งหนึ่งสภาพก็อย่างที่เห็นครับเป็นหลุมเป็นบ่อรถติดยาวเพราะว่าบางส่วนมีรายงานว่าเป็นรถเล็กหรือบางทีเป็นรถเก๋งแล้วอาจจะไม่ได้สูงมากติดลมก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม
ด้านนายพงศักดิ์เพชรคงแก้วในอำเภอเวียงป่าเป้าให้ข้อมูลกับไทย PBS ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า 1,400 ครัวเรือนพร้อมยืนยันว่าในพื้นที่มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับแล้วก็ได้เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งซ่อมแซมเส้นทางสาย 1150 อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญ 1150 ก็คือจากเวียงป่าเป้าไปที่อำเภอพร้าวของจังหวัดเชียงใหม่เพราะถ้าซ่อมแซมเส้นทางสายนี้ได้จะสามารถเชื่อมต่อไปยังหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ในหุบเขาได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าซ่อมไม่ได้ความช่วยเหลือเข้าไปตามหมู่บ้านต่างๆมันจะทำไม่ได้ตามไปด้วยนะครับส่วนเส้นทาง
อืม
118 ที่เรารายงานกันมาก่อนหน้านี้เป็นเส้นทางหลัก
ครับ
เหมือนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงกลางดึกก็ยังคงมีน้ำท่วมหลายจุดเหมือนกันแล้วก็
ค่ะ
อืม
รถยนต์เนี่ยสัญจรยังไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับซึ่งจุดที่คุณเชอสารเล่าไปในถึงขั้นมีการประชาสัมพันธ์ออกมาย้ำเตือนเลยนะครับว่าสำหรับคนที่จะผ่านเส้นทางนั้นเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงไปก่อนเพราะว่ามีรถจำนวนไม่น้อยครับไม่ต่ำกว่า10คันเนี่ย
อืม ค่ะ
คือพยายามผ่านเข้าไปปรากฏว่ารถดับนะฮะก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับก็เลยมีการแจ้งให้มีการหลีกเลี่ยงเส้นทางเมื่อวานนี้กันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ